โอเคนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมในช่อง Overstar เอ็กซ์ ดี นะครับผม ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับวันนี้พี่จะมาแจกรหัสนะ เดี๋ยวพี่พาไปดูด้านของ คอลเลกชันหนึ่งใน ดูของ ชุดกันเลยดีกว่านะผมชุดแฟชั่นนะครับผมเนาะ นี่ผมก็เป็นชุดประมาณนี้เนาะเดี๋ยวพี่ไปดูชุดดีกว่า พี่จะพาไปดูปืนดีกว่าครับน้องๆ ส่วนมากจะเป็นด้านนี้นะด้านของ skin ปืนนะผมใครอยากได้ต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อย่าดูหน้าของนี่ผมเป็นพื้นหลังเนาะ ก็มีประมาณนี้นะครับผม นี่เลย ถือว่าสวยนะครับ นี่นะครับแล้วก็รูป นี่ ร้อยกว่าอันนะครับผม กระเป๋าสะพายครับ กล่องดวงใจ ร่มชูชีพ แอร์บอร์ด พาหนะนะครับผมนี่เนาะ คือแบบอันนี้ก็ต้องเติมเติมห้าร้อยเพชรนะครับผมน้อง จะได้ก็ถือว่าแรงนะครับ นี่ก็เป็นท่าเต้นนะครับผมนี่ สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบนี่นะครับ แต่ดูเรื่อง skin นะเป็นเรื่องของ เอ็ม ซี เอ หนึ่ง A แล้วก็ เอ ดับเบิลยู ทองนะครับผม ซองไฟ ซองกระโหลกนะครับ สกายไลน์ เอ เค มังกรนะครับผม นี่ เอ เค มังกรนี้นะผู้ผิดอันนี้ เอ เค อะไรวะ ไม่รู้ถ้าผมก็ไม่รู้นะเขาเรียกว่า เอ เค อะไร เอ เค หิมะนะครับผม ยู เอ็ม พี นะครับ แล้วก็ ยู เอ็ม พี นี้ครับผมนี้ถือว่าสวยเลยนะครับ นี่ผมถือว่า skin ปืนน่าจะเยอะมากนะของสกาก็มีสกาบู สี่สิบวัน สกานี่อีกครับผมถาวร ทอเกมเมอร์ถาวร กอซ่า ถาวรนะครับ แล้วเหลือสองวันเท่า เอ็ม พี สี่ศูนย์ เนาะ